คุณเฮอร์เบิร์ตครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนคุณเฮอร์เบิร์ตถึงที่บ้านนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับก็เห็นคุณเฮอร์เบิร์ตวันก่อนมีโอกาสคุยกัน
อืม
ถึงเรื่องการสร้าง ความเขาเรียกอะไรความยั่งยืนของการเป็นผู้นำนะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่คุยกันแล้วก็คุณเฮอร์เบิร์ตมองถึงก็คือว่าถ้าจะทำให้ยั่งยืนเนี่ยไปสู่ความสำเร็จเนี่ย มันอาจจะต้องมีอีกมิติที่สำคัญก็คือเรื่อง well-being เรื่อง happiness
ครับ
ของผู้นำด้วย
ครับ
ว่าถ้าเกิดเรามุ่งความสำเร็จอย่างเดียวโดยไม่ลืมมองตัวเองหรือไม่ได้มองความสุขระหว่างทางที่ไปเนี่ย
อืม ครับ
บางทีมันอาจจะเป็น short term win
อืม
แต่ว่า long term เนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึง
ครับ
คุณเฮอร์เบิร์ตมองประเด็นนี้ยังไงครับว่า
ประเด็นเนี้ยผมสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาด้วย สาเหตุก็คือการที่ผมไปอยู่หลายๆประเทศแล้วสถานการณ์ในครอบครัวเปลี่ยนไปตามอายุ
ครับ อ๋อฮะ
ของลูกๆและเมื่อเราไปถึงจุดที่เราเห็นแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูแลให้ครอบครัวมีความสุข
ครับ ครับ
เราถึงจะมีความสุข
ครับ
เราก็เลยมองว่าความสุขไม่ได้อยู่เฉพาะงานที่เราทำ
ครับ
มันอยู่กับ ความสุขของที่บ้านด้วยทั้งสองอย่างต้องไปด้วยกัน
ครับ ต้องไปด้วยกันนะฮะ
ครับ
คือมันต้องมี balance ทั้งสองฝั่ง
ครับ
คือถ้าขาดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะดึงอีกฝั่งหนึ่งลงด้วย
ครับแน่นอนเลยครับดึงลงแน่นอนก็ผมอยู่ถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่า
ฮะ ครับ
พอ เนาะลูกๆผมเนี่ยโตแล้วก็ ไปอยู่ออกไปเรียนหนังสือต่อเนี่ย
ครับ
นะครับเราสองคนพ่อแม่ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยการที่เราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเราทำเพื่อลูก
ครับ
พอลูกไม่อยู่แล้วลูกไปต่อแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็บอกเออจริงๆเราก็กลับบ้านได้
ครับ
นะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่พอมีโอกาสที่จะกลับมาเมืองไทยเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจทันทีว่าเออ ดีเหมือนกันกลับมาเมืองไทย
อืมฮะแล้วเห็นคุณเฮอร์เบิร์ตบอกว่าช่วงที่ มีโควิดเนี่ย
ครับ
กลายเป็นอีก opportunity หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เลยหันกลับมาดูว่าเอ๊ะทำยังไงที่เราจะสร้าง well-being ให้ตัวเองได้
อืม ครับก็คือหลังจากที่เราทำงานอยู่ต่างประเทศ คร่ำเคร่งมานานแล้วพอเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยผมกลับมาปุ๊บผมก็เจอโควิดเลย
อ่าฮะ
นะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือเดือนสองเดือนก่อนเกิดโควิดเนี่ยผมไปตรวจร่างกายตามปกติประจำปี
ครับ
ซึ่งหมอที่เมืองไทยก็ดีใจหายนะครับตรวจละเอียดมากเลย นะครับแล้วนอกจากตรวจละเอียดแล้วเนี่ยยังบอกอย่างละเอียดด้วยว่า ผมเนี่ยตอนเนี้ย คือ บุญเก่าที่ทำเอาไว้กำลังจะหมดแล้ว <laughs> ก็คือตัวเลขเนี่ยมันไปถึงสุดหมดละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอเลสเตอรอล
อ่าฮะฮะ ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็น LDL ที่สูง HDL ที่ยังต่ำอยู่
ครับ
วิตามินดีที่ยังต่ำอยู่น้ำตาลที่ขึ้นไปจนถึงจะเบาหวานแล้วนะครับแกก็ให้ดูหมดนะแกก็บอกว่า
อืมฮะ
ถ้าคุณไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณต้องกินยาละ
อืมฮะฮะ
นะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่ โรคสองโรคที่เราสามารถจะหยุดได้เนี่ยเราต้องหยุดซะตั้งแต่ตอนนี้ก็คือโรคเกี่ยวกับทางของหลอดเลือด
ครับ
แล้วก็โรคที่เกิดจากน้ำตาล
อืม
บอกสองอันเนี้ย เป็นระเบิดเวลาถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยแล้วร่างกายเรา โดนไปเนี่ยพวกคราวนี้แก้ไขกลับคืนไม่ได้แล้วต้องอยู่กับมัน
ครับ กูไม่กลับแล้วใช่ไหม
กูไม่กลับนะพอหมอพูดงี้เราก็ตกใจนะก็พูดง่ายๆคือกลัวความกลัวเนี่ยช่วยได้เยอะ
ครับ
เพราะผมมีลูกอีกสองคนที่เราจะต้องเลี้ยงให้จบปริญญาตรีปริญญาโทนะ
อ่าฮะ ครับ
เราก็เลย ทั้งผมทั้งภรรยาก็สองคนก็ว่าโอเคผมต้องปรับ ชีวิตของตัวเองละ แล้วผมก็นึกไปถึงเพื่อนผมคนหนึ่งที่อยู่ฮ่องกงนะครับเป็นเพื่อนผมตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า เขาจบวาร์ตัน
อ่า
นะครับแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยมันมี study ออกมาว่าการที่ CEO มีเงินสูงๆเงินเดือนสูงๆเนี่ย เพื่อที่ว่าพอเกษียณไปเนี่ยเงินเก็บเนี่ยครับประมาณโดยเฉลี่ยแล้ว 30% ของเงินที่เก็บเอาไว้เนี่ยจะเอาไว้ให้หมอ
อืมคือทำมาให้โรงพยาบาลโดยเฉพาะ
นะครับ เพราะความเครียดของเรามันจะสะสมไปแล้วพอเราเกษียณเนี่ย 30% ของเงินสะสมเราเนี่ยจะไปอยู่กับหมอแทน
ครับ
นะฮะ มันก็เป็น
แล้ว
incentive อันนึงที่ทำให้เราคิดว่าเราจะเอา 30% นั้นนะให้หมอหรือเก็บไว้เอง
เก็บไว้เองใช่ไหมฮะ แสดงว่าถ้าเกิดคุณเฮอร์เบิร์ตมองสมการใหม่ก็คือว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดี ไอ้เงินก้อนเนี้ยแทนที่ไปให้หมอเนี่ย
ให้หมอยังอยู่กับเรา
เราเอามาลงทุนมาเอามาให้ลูกได้ดีกว่า
ครับ ใช่ ให้ลูกของเราหรือว่าเราเก็บเอาไว้ในบั้นปลายชีวิตใช่ไหมเราก็ยังมีเงินอยู่ก็คือทำยังไงให้เรามีชีวิตได้อย่างมีความสุข
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ คือไม่ ทำให้ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการในการที่จะเกษียณอย่างมีความสุข
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันการทำงานเนี่ยเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ก็คือถอยหลังก้าวหนึ่งเพื่อจะก้าวไปอีก 2-3 ก้าว
ครับ
นะครับก็คือต้องลด ระดับของ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพ เหมาะกับอายุของเรา
ครับ
เมื่อเราทำอันนี้ได้แล้วแล้วเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดทำงาน
อืมฮะฮะแสดงว่ามุมตรงนี้ถ้าเกิดเราบริหารได้ดีเนี่ยความยั่งยืนมันจะมากกว่า
ครับครับแล้วเราก็มีความสุขกว่าด้วยครับ
ใช่ไหมครับ ครับ แล้วคุณเฮอร์เบิร์ตมองยังไงว่าอย่างบางคนเนี่ยพอเห็นตัวเลขของคุณหมอใช่ไหมฮะอยู่ในปิ่มปิ่ม borderline หรือบางคนแบบ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ก้าวข้ามเป็นแดงเถือกไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
แต่เขาก็ยังไม่เขาเรียกอะไร ยังไม่รู้สึกว่าจะต้องปรับ
ยังไม่รู้สึก
ไลฟ์สไตล์อะไร อันนี้ทำไมคุณเฮอร์เบิร์ตถึงมีความรู้สึกว่ามันใช่เวลาหรือว่าจริงๆโควิดมันกลายเป็นโอกาสเลย
ผมต้องบอกว่าอาจารย์พูดถูกครับส่วนหนึ่งก็คือว่าผมเองเนี่ยได้เจอ ตัวเลขอย่างเงี้ยมาสักปี2ปีละ
ครับ
แล้วเราก็ ยัง ถ่วงเวลาไปกับมันยังไม่อินกับมันจริงๆจนกระทั่งว่าตอนนี้ลูกของเราเนี่ยไม่อยู่กับเราแล้ว
ครับ
แล้วเรามีเวลาก็คือโควิดมันไม่มี ข้ออ้าง
ไม่มี excuse อะไร
ครับข้ออ้างเดิมก็คือรถติดต้องไปทำงานติดรถทั้งรถติดขาไปขากลับเราไม่มีเวลา
ครับ ครับ
พอมาถึงตรงจุดเนี้ย เรามีเวลา
อืม
นะลูกเราไม่อยู่ละ
ครับ
นะครับไปเรียนหนังสือกันหมดละ ก็เป็นช่วงที่เราควรจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์
จริงๆถือเป็นโอกาสทองเหมือนกันถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเราจะเอาโอกาสเนี้ยไปทำอะไร
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แต่คุณเบิร์ตเอาโอกาสเนี้ยมาเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น
ดูแลตัวเองครับ
แล้วคุณเบิร์ตทำอะไรบ้างครับในช่วงเนี้ยที่ดูแลตัวเอง
ในช่วงแรกเนี่ยผมรู้ว่า ผมอยู่ฮ่องกงไปมา4 ปีเนี่ยผมก็ กินโต๊ะจีนมากเกินไปครับเพราะว่าน้ำหนักมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับภรรยาก็จะบ่นว่าเรารู้สึกจะอ้วนท้วนสมบูรณ์เกินเหตุ
อืมฮะ อ๋อฮะ ครับ
นะครับ ก็ เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเราจะต้องลดไขมันลง
อืม
นะครับก็อย่างที่หมอบอกด้วยก็อาหารก็ต้องลดเปลี่ยนวิธีการกิน
ครับ
ครับอันแรกก็คือเอาแป้งออกก่อนคือ
อืม
กินข้าวให้น้อยลง
ครับ
ก็ทำ intermittent fasting ด้วยก็คือ
อ๋อทำ IF ด้วย
ลดแป้งแล้วก็ intermittent fasting ด้วย ข้าวก็หมดไปจาก เมนูของการทาน
อืม
ไปเน้นผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคือไม่ได้ตัดเหลือศูนย์นะครับแต่ลดน้อยลงไปเยอะ
ลดลงฮะ
พอเราลดตรงนี้ลงไปแล้วเราก็น้ำหนักก็ลดไปได้ระดับหนึ่งแต่เราต้องมาออกกำลังกายเพราะว่าเรารู้ว่ากล้ามเนื้อเรามีไม่พอที่จะใช้ไขมันที่มันมีอยู่
ครับ อืมฮะ
ก็หันมา ผมรู้ว่าผมเป็นคนเกลียดยิมผมเข้ายิมแล้วผมก็อยากออกจากยิมทันทีไม่เป็นคนไม่ได้ติดกับยิมเท่าไหร่
อืม
ก็เลยหันมาเอาวิดพื้นอยู่บ้านเนี่ยแหละ
อ๋อเอาง่ายๆเลยนะ
เอาง่ายๆเลยเริ่มวิดพื้นเลย
ครับฮะ ฮะ
นะครับก็เริ่มแรกๆก็อ่ะ10 ทีก็ไม่รอดแล้วใช่ไหม 10 ทีก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
ก็พักหน่อยแล้วก็ไปต่อ เสร็จแล้วพอมันได้10 ที ทำสัก5 ครั้งได้50
ครับ
นะก็มีลูกเนี่ยลูกผมก็ออกกำลังกายอยู่ลูกผมก็บอก10 ทีน้อยไป
อืมฮะ
20 คือโดนลูกยุครับ
โดนลูกโยฮะ
ลูกยุทางไลน์ลูกเขาอยู่สิงคโปร์ครับเราคุยกันตอนดึกๆ
อ๋อฮะ อ๋อฮะมี challenge กลับมา
เขา challenge ว่าผมต้องรอบละ20ผมก็ไป20
อืมฮะ
พอผมได้20 5 ครั้งก็ได้101นะ
อ๋อฮะ
คือทั้งหมดนี้เป็นเดือนนะครับกว่าจะได้
ครับ
ลูกก็บอกจริงๆ20ก็ยังน้อยเซตหนึ่งอะไป25เลย
อืมฮะ
ผมว่า25ก็คูณ4ก็100นะครับผมก็เปลี่ยนเซตเป็น25ต่อเซต
ฮะ ครับ
ก็ขยับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งว่าตอนนี้ ผมสามารถ 25พัก 2-3 นาทีไป 25พัก
ครับ
2-3 นาทีไปอีกคือสามารถจบ100ได้ภายในระยะเวลาค่อนข้างสั้น นะครับแล้วก็ซิทอัพด้วยผมซิทอัพเพื่อจะลดพุงนะ
อ่าฮะฮะ มี core body ที่แข็งแรงขึ้นฮะ
ก็คือพอวิดพื้น100ซิทอัพ100
อืมฮะ
ยกน้ำหนักอีกสัก100 step ต่อวัน น้ำหนักมันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะ muscle เรา
อืมแสดงว่า muscle เริ่มมากขึ้นอ่า
เพิ่มขึ้นมันก็ดูดไขมันออกมา
ก็ burn ได้ดีขึ้นด้วย
burn ได้ดีขึ้น
ครับ
น้ำหนักก็ลดเร็วนะครับก็คือ
อืมฮะฮะ
ถ้าผมออกกำลังกายแล้วผมกินเท่าที่ผมกินเนี่ยน้ำหนัก มันจะสวิง จากนอนจนตื่นเนี่ยน้ำหนักจะลดประมาณ5ขีดถึง7ขีด
อืมฮะฮะ
แน่ๆประมาณนี้ครับ5ถึง7ขีด
แล้วเห็นคุณเบิร์ตบอกว่าจริงๆคนที่ช่วย support ก็คือภรรยาด้วยใช่ไหมครับเรื่องอาหารการกิน
ภรรยา ครับ เรื่องง่ายๆคือภรรยากับเราก็คือเขาภรรยาผมกับผมก็อายุไล่ๆกัน
ครับ
ก็ลดแป้งมาด้วยกันลดอาหารมาด้วยกันแล้วก็ถึงเวลาตอนเย็นๆก็อาจจะมีผลไม้จานหนึ่ง
อืม อ่าฮะ อืมฮะฮะ
ถ้าผมงอแงก็ผมก็จะไม่ได้กินอะไรอยู่ดีเพราะภรรยาไม่ให้ทานไงมันก็ช่วยครับช่วยทำให้
ฮะฮะฮะ
ถึงเวลาแล้วเราจะออกกำลังกายก็ภรรยาก็ ดูทีวีอยู่ข้างๆเนี่ยครับแกก็จะคอยให้กำลังใจ
อ่าฮะฮะ มีทั้งภรรยาทั้งลูกมาช่วย
ครับ
สองด้านเลย
ลูกก็อยู่ในไลน์วิดีโอครับคุยวิดีโอแชทกันครับภรรยาก็จะนั่งอยู่ด้วยแต่ก็ทำให้เรามีเพื่อนแล้วก็มีอะไรทำตอนเย็น
ครับ อ่า อืม แต่แสดงว่าการ support จาก
ๆครอบครัว
อีโก้ที่รอบๆตัวเราก็สำคัญใช่ไหม
สำคัญมากครับสำคัญมากจริงๆคือถ้าไม่มีภรรยาอยู่ด้วยก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
ฮะ อ่าฮะฮะ
แต่พอเราทำไปได้ถึงระดับหนึ่งเราก็คิดว่า เราเริ่มดีขึ้นละ
ครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็รู้ว่ายังอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำพอก็คือ cardio ก็คือออกกำลังหัวใจ
อืม ครับ
นะครับก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนไม่ชอบวิ่ง
ครับ
ไม่ยังไม่เก่งเหมือนอาจารย์ก็ใช้เครื่องมือช่วยก็คือเอาจักรยานขุดออกมาจากกรุออกไปขี่จักรยาน
อ่าฮะฮะเห็นไปขี่แถวสุวรรณภูมิบ่อยเลยใช่ไหมฮะ
ครับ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 ก็ขี่ทุกอาทิตย์
ครับ
นะครับแล้วก็จะพยายามมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ก็เพื่อบริหารกล้ามเนื้อหัวใจ
แสดงว่าพอกล้ามเนื้อเราเริ่มเข้าที่มากขึ้นใช่ไหมครับทำ
ครับ
bodyweight ทำซิทอัพ
ครับครับ
ทำ push up นะตอนนี้ก็เริ่มมา ทำ cardio ให้หัวใจแข็งแรงขึ้น
ครับ
ครับ
แต่แค่เฉพาะอยากจะบอกทุกคนว่าให้ใช้เวลาใจเย็นๆนะครับเพราะว่า
ครับ
ช่วงที่ผมพยายามจะเริ่มกลับมาออกกำลังเพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อ เฉพาะตรงนี้ก็3เดือนแล้วกว่าเราจะพร้อมใช่ไหม3-4
อืมฮะฮะ
เดือนอ่ะ
ครับ
แล้วเดือนที่5ผมถึงจะเริ่มออกมาขี่จักรยาน
อืมฮะ
เสร็จแล้วก็โดนโควิดปิดสนามไปอีก
อ๋อฮะ
แล้วเราก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อฮะฮะ
นะ จะบอกว่าที่เราพูดกันสั้นๆเนี่ยแต่วิธีการทำต้องทำยาวๆสัก 4-5 เดือนถึงจะเริ่มเห็น
ครับแสดงว่าต้อง win small แต่ win often ถูกไหมครับ
ครับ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 ถูกเลยครับอันนี้เป๊ะเลยครับ
ค่อย ค่อย ค่อยค่อย ramp up ขึ้นมา
ครับเพราะเราก็เป็นคนขี้เกียจโดย สันดานนะครับแล้วการออกกำลังกายเราก็ขาด
อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเราคิดว่าจะฟิตขึ้นมาแล้วจะแข็งแรงเลยเป็นไปไม่ได้
อืมฮะฮะ
ก็ต้อง คือชนะทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับชนะตัวเองนะครับสำคัญที่สุด
ครับ ฮะฮะ เห็นคุณระเบิดเวลาไปขี่จักรยานที่สนามสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีเพื่อนๆไปช่วย
อืม ครับ
เป็นทั้งโค้ชเป็น buddy เป็นคนให้กำลังใจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่อันนี้สำคัญมากครับก็พอดีไปเจอเพื่อนที่รู้จักกันมานานแล้วก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับเขาก็ชวนไป
ครับ อืมฮะ
เราก็รู้ว่าฝีมือเรายังไม่ถึงแต่เขาก็ บอกไม่เป็นไรก็ไปด้วยกันเขา
ช่วยกันลากวันช่วยกัน
ก็ลากผมเป็นส่วนใหญ่ครับผมก็ตามเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ชะลอตัวลงเพื่อจะให้ความเร็วเหมาะกับผม
<laughs> ครับ
ก็พยายามฝึกผมไปเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกไปตาม
อืมฮะฮะ
speed ที่ผมถนัด
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องการจังหวะการเต้นของหัวใจดูแลเรื่องการขี่
อืมอืม
สภาพของเครื่องไม้เครื่องมือจักรยานนะครับการเปลี่ยนยางการดูแล
อ่าฮะอ่า อ่าฮะมี
ทุกอย่างเลยเขามีเครื่องมือให้หมดเลย
อ่า อ่าฮะ
ก็ช่วยได้เยอะครับช่วยได้มาก
เยี่ยมเลยเพราะว่ามีพอมี
ครับ
buddy ที่ดูทางด้านเทคนิคด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
แล้วก็มีคนที่ช่วยเขาเรียกอะไรมี pacing ให้เราด้วยเป็น
ใช่
pacer ให้เรียบร้อยเลย
ครับครับ
ผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรกำลังใจที่มาสะกิดให้เราว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
ไม่ไปไม่ได้แล้วนะต้องไปซะหน่อย
ครับ
ฮะ
แล้วเขารู้จักผมตั้งแต่ผมอายุ12อ่ะเราอยู่กันมา
อ๋อเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆฮะ
รู้จักเรียนหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆ 40กว่าปีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือเห็นหน้ากันก็รู้ใจละก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ครับ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคือเพื่อนนักเรียนนี่ก็มาเกาะกลุ่มกัน
อืมอืม ฮะดีฮะ
ตอนนี้ก็เลยเป็น7-8คนละ
อ่าฮะฮะ จริงๆผมว่าไอ้กระบวนการตรงเนี้ยแทนที่ เราเขาเรียกอะไรอ่ะเราจะใช้ชีวิตในมิติเดียว
อืม
พอเราเริ่มออกมาในอีกมิติหนึ่งเนี่ยผมว่าชีวิตมันจะมีชีวาขึ้น
ที่อาจารย์พูดนี้ถูกต้องเลยครับก็คือ ทุกวันนี้แทนที่เราจะได้ ความรู้สึก achievement ของเราเนี่ยแต่ก่อนก็คือ งานเรื่องของงาน
ครับ
งานสำเร็จลุล่วงได้ดีตรงตามเป้าที่เราวางแผนเอาไว้ มีทีมงานอย่างเดียวอันนั้นมันเป็นหนึ่งมิติ
ครับ
ซึ่ง ต่อให้เราทำได้ดีที่สุดมันก็คือหนึ่งมิติ
ครับ
อีกมิติหนึ่งคือครอบครัว
ครับ
อีกมิติหนึ่งคือเพื่อน
อืมฮะ
นะครับแล้วก็กลุ่มคนที่เรารู้จักกันไว้ใจกัน
ครับ
เมื่อเรามีความสุขในหลายๆมิติขึ้นเนี่ยชีวิตมันก็โดยรวมก็สมบูรณ์ขึ้น
มันเติมเต็มไปหมดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วเห็นตอนนั้นที่เราเคยทำโปรไฟล์นิดหนึ่งว่าคุณเฮอร์เบิร์ตจะเป็นฝั่ง logical ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมเมื่อกี้คุยกันเป็นเกร็ดเล็กๆน่าสนใจว่าถ้าคนที่มีฝั่ง ที่มี logical thinking เนี่ยในแง่ของการเห็นตัวเลขในแง่ของการเล่นกับ
อืมอืมอืม
กิจกรรมในการออกกำลังเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวสร้างแรงบันดาลใจเหมือนกันใช่ไหมว่าเห็นเอ๊ะ
อืมอืม ใช่ครับ
curve ขึ้น curve ลงอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ก็อาจารย์ก็ตะกี้เรามาดูกันก็จะเห็นกราฟที่เราดูกราฟหัวใจหรือว่าอะไรก็คือผมก็ศึกษามันไปเรื่อยๆ
ครับ ฮะ
ความรู้เราเนี่ยจริงๆน้อยเราก็ฟังจากหมอ
ครับ
แต่ว่าก็คือมีเพื่อนที่เขาออกกำลังมาก่อนแล้วมีปัญหาเขาก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไปอ่านเพิ่มเติมแล้วเราก็กลับมาดู ก็กลายเป็นเนื่องจากเราเป็นคนสีน้ำเงินเนี่ยผมพอมองเห็นตัวเลขเนี่ยผมก็เริ่มเข้าใจแล้วเออร่างกายผมมีปัญหาตรงนี้นะผมต้องปรับตรงนี้ตรงนี้มันน่าจะลดลงมาเท่าไหร่ตรงนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ครับ อืมฮะฮะ ครับ
นะ LDL ควรจะเป็นเท่าไหร่ HDL
อ่าฮะ
มันก็คือเป็นการตั้งเป้าเหมือนตั้งเป้าธุรกิจเนี่ยครับ
เป็น KPI อันหนึ่งเลย <laughs> จะเป็น
แต่เป็น KPI เราแทน
personal KPI ฮะ
ใช่ครับใช่
ฮะฮะ
ซึ่งมันก็ work นะครับมันก็ทำให้เราลุกขึ้นมาแล้วว่า
ครับ
อ่ะตี 5ต้องออกไปขี่จักรยานผมตี 5ผมไม่เคยลุกไปเพื่อจะไปไหนเลยเนี่ย
อ่าฮะฮะฮะ
ครับแต่เนี่ยตี 5ลุกไปขี่จักรยานเพราะว่า
ครับ
เราจะเอา KPI ตัวเนี้ยนะครับ
อืมแสดงว่าถ้าเกิดเราผูกกับความสุขของการเป็นสไตล์ของเราเนี่ย
อืมอืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะสร้างไอ้แรงขับเคลื่อน
ใช่ครับใช่ถูกถูก
ให้เกิดเป็นนิสัยใหม่ขึ้นมา
เพราะเราเองเราก็ไม่ได้ เราคงเปลี่ยน สีของเราไม่ได้ง่ายๆไม่อย่างน้อยไม่ใช่ข้ามคืนใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาความถนัดของเราเนี่ยคือ
ครับ
logical thinking มาเนี่ยเรามานั่งคิดว่าสิ่งที่เราทำอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด
ครับ
ตามที่เราคิดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวผลักดันเราไปเอง
แสดงว่าเราเอาสิ่งที่เราชอบแล้วมาผูกเป็นความสุข
อืมอืม
แล้วก็เอาอันกับของรางมาเหมือนกับเป็น experience based
ครับ
learning ว่าเอ๊ะทำอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
ก็จะเห็น curve ที่มัน
อืม
ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
มันก็จะกลายเป็นความสุขในการที่เราอยากจะเห็น output ที่เรา
ใช่ ใช่ครับก็ผมก็คิดว่า
อืมฮะ
พออาจารย์พูดงี้ก็ทำให้ผมนึกถึงเหมือนกันว่าถ้าเราจะไป inspire คนอื่นให้ทำเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนที่มี
ครับ
interpersonal สูงหน่อยอาจจะไม่ใช่ logical thinker
ครับ
แต่ถ้าเขา interpersonal สูงก็ เรื่องของมิตรภาพเรื่องของการเจอเพื่อนเรื่องอะไรก็อาจจะจูงใจเขามากกว่าตัวเลข
ครับ ครับ เป็นแรงบันดาลใจตรงนั้นฮะฮะ
แต่ละคนแรงบันดาลใจไม่เหมือนกันแต่ผลลัพธ์เหมือนกันได้
ครับก็คือเราอาจจะต้องรู้สไตล์เราปลูกความสุขให้เป็นใช่ไหมครับ
นะครับ อืมอืม ครับครับ
แต่นี่คุณเฮอร์เบิร์ตอย่างเมื่อกี้ที่คุยกันเนี่ยมันมีทั้งสองมิติก็คือสิ่งที่เรามองเห็นในการ
ครับ
พัฒนาตัวเราเองกับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
มีกัลยาณมิตร
ใช่
มี ecosystem ที่ช่วยสนับสนุน
ครับ
ให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราอยากไป
ครับ
อันนั้นน่าจะเป็นจุด
ซึ่งใน อาจารย์ทำให้ผมนั่งนึกว่าด้วยความที่ผมเป็น logical thinker เนี่ย ผมก็คิดถึงแต่ในเหตุผลแต่ผมไม่ได้นึกอีกอย่างหนึ่งว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยที่เขาให้มาช่วยผมเนี่ย
ครับ
มันเป็นการกลับไปผูกมิตรกับเพื่อนที่เราไม่ได้เจอมาเป็น 10 ปีอะครับ
อืมฮะฮะ ครับ
อันเนี้ย พอเรายิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วกลุ่มเหล่านี้กลายเป็น ส่วนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเรายังมีความสุขอยู่
ครับครับ
ซึ่งคนอย่างที่เป็นคนที่คิด logic อย่างเดียวอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าถ้า ที่ผมทำเนี่ยผมจะได้ประโยชน์จากการที่เพื่อนๆเราเนี่ย ได้กลับมาเจอกันใหม่ได้กลับมารวมตัวกันใหม่ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ผมอันนี้อาจจะมองล่วงหน้าไปนิดนึงนะครับ ผมว่าใน เมื่อกี้คุณเฮอร์เบิร์ตพูดมาแล้ว30วัน muscle เราขึ้นใช่ไหมฮะ ไอ้90วัน muscle เราขึ้นใช่ไหมครับอันเนี้ยอีกอาจจะอีก90วันเริ่ม
อืม
cardio เริ่มแข็งแรงเนี่ย
อืม
แต่ผมมองว่าอีก90วันเนี่ยผมว่า ดีไม่ดีคุณเฮอร์เบิร์ตอาจจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เล็กๆที่ทำให้เกิดก๊วนหรือคนใน
อืมอืม
Facebook เนี่ยเห็นเอ้ยพี่เฮอร์เบิร์ต
อืม อืม
ทำอะไรอยู่เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ ครับ
แล้วอาจจะกลายเป็นก๊วนที่เป็นกัลยาณมิตรที่
ก๊วนเนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วครับเนี่ยครับก็คือเราเพิ่มจาก2คนเนี่ยเป็น3
อ่าฮะฮะ ครับ ครับ
แล้วจาก3เนี่ยเมื่อสัก เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่มเป็น7
7 คนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ก็คือกลุ่มเพื่อนๆที่เรียนโรงเรียนเก่ามาด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็เห็นเราใน Facebook ก็เอามารวมกันรวมกันเรื่อยๆครับอันนั้นจริงครับอาจารย์พูดถูกแล้วครับ
อ่าฮะฮะ ครับเพราะอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันมีอยู่นิดหนึ่ง ที่ผมมองว่าสมัยก่อนเราอาจจะโดนคนอื่นลาก
อืม
สักพักหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มสนุกกับก๊วนเรา
อืม
ดีไม่ดีเราอาจจะกลายเป็นคนลากคนอื่น
ครับ
ซึ่งอันนั้นนะมันเหมือนกับ concept ที่เราพูดถึง leader build leader นะครับ
อืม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 
พอเขาช่วยเราเราก็แบ่งปันแล้วก็สร้างสังคมใหม่
ซึ่งถึงตอนนั้นผมก็ยินดีครับเพราะถ้าผมไปได้ถึงตรงนั้นผมก็อยากพาเพื่อนๆผมไปด้วยกันว่าเฮ้ยมันทำได้
ฮะ ครับ ฮะฮะ ผมว่าอันนี้มันอาจจะสร้างไอ้พลังชีวิตในอีก
อืม
รูปแบบหนึ่ง
จริงครับ
ซึ่งวิ่งคู่กับพลังชีวิตของการทำงาน
ครับ
นะครับ
และนี่มันก็สร้างความสุขในอีกมิติหนึ่งของเราไปด้วย
ครับ อันนี้เป็นการเติมเต็มจริงๆของหลายๆมิติของชีวิตเราเลย
อืม ใช่ครับใช่ใช่
ครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนคุยกัน
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่อนุญาตครับ
นะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็น inspire ให้กับหลายๆคนที่คิดว่าถึงเวลาหรือยังนะที่เราจะต้องออกมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใหม่
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณนะครับโอเค
ครับผมครับดีครับ